สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady นะคะ ช่วงนี้แอนไม่ได้ทำคลิปมาพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ เป็นช่วงถามตอบกับแอนนานะคะ ซึ่งมีเพื่อนๆถามคำถามเข้ามาพอสมควรค่ะ ก็แอนจะเลือกแต่คำถามที่น่าสนใจมาตอบนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ โดยมากก็ไม่พ้นกับเรื่องเงินของ ssa เงินเกษียณของสามีค่ะ ซึ่งแอนทำคลิปเงินเกษียณของสามีกับสิทธิที่ภรรยาจะได้รับนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ได้รับความสนใจค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันค่ะ ว่าคำถามไหนบ้างที่เพื่อนๆสนใจและถามกันเข้ามาค่ะ ก่อนอื่นเรามาคุยกันก่อนค่ะว่าเงินเกษียณอายุของสามีเนี่ย อันนี้ตรงนี้ในส่วนนี้แอนจะพูดถึงเงิน ssa นะคะ ถ้าสามีของเพื่อนๆทำงานแล้วก็ต้องเสียภาษี มีเลขที่ เอส เอส เอ็น number จ่ายภาษี เขาต้องโดน เขาต้องจ่ายทุกๆเดือนระหว่างที่เขาทำงานมาค่ะ ชั่วชีวิตของเขาที่สามีเราทำงานมา ก่อนที่เขาจะเกษียณอายุและมาใช้ชีวิตกับเราที่เมืองไทย เงินตรงนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย จดทะเบียนสมรสนะคะ ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย หมายถึงภรรยาที่จดทะเบียนสมรสนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆแต่งงานกันเฉยๆ หรืออยู่ด้วยกันเฉยๆ แบบ girlfriend หรือ fiancé อะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนไม่จดทะเบียนสมรส ตรงนี้เพื่อนๆจะไม่มีสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพาแฟนของเพื่อนๆไปจดทะเบียนสมรสให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอเมื่อเงินตรงนี้เพื่อนๆสามารถได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีอายุครบ หกสิบสอง ปี หกสิบห้า ปี หรือ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ และเพื่อนๆต้องอยู่ในฐานะของ Green Card หรือ Citizen ของ ยู เอส อเมริกาค่ะ คลิปเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของอ่าภรรยาชาวอเมริกันเนี่ยของแอนคลิปนี้ได้ได้รับความนิยมมากค่ะ ก็แสดงว่าพี่ๆสาวๆเนี่ยมีความสนใจเรื่องเงินตรงนี้มาก เพราะฉะนั้นเราก็ควรคุยกันให้กระจ่างค่ะ ก็คือพี่ๆจำง่ายๆนะคะว่า ถ้าพี่ๆแต่งงานที่เมืองไทย จดทะเบียนสมรสหมายถึงจดทะเบียนสมรสนะคะจำไว้นะคะเพื่อนๆจดทะเบียนสมรสเท่านั้น พอเมื่อจดทะเบียนสมรสแล้ว ถ้าสามีมีแผนว่าจะย้ายกลับไปที่อเมริกา เราควรจะรีบย้ายกลับไปค่ะ ไปทำเรื่องให้เรียบร้อยก่อน green card ให้ได้ citizen แล้วหลังจากนั้นมาพี่ๆย้ายไปอยู่อเมริกาไม่เกินห้าปีค่ะ พี่ก็ย้ายกลับมาเมืองไทย ชวนแฟนกลับไปก่อนห้า ห้าปี ไม่เกินห้าปี พี่ทำเรื่องเป็น citizen สอบ citizen เสร็จแล้วเพื่อนๆจะย้ายกลับมาอยู่เมืองไทย หรือไปอยู่ที่ไหน อยู่อังกฤษอยู่ไหนทั่วโลกเพื่อนๆอยู่ได้ค่ะ แล้วพอเพื่อนๆอายุครบเกณฑ์ หกสิบสอง ปี หกสิบห้า ปี หรือ หกสิบเจ็ด ปี ให้เพื่อนๆเข้าไปดูในกฎของ ssa อีกครั้งนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากจะได้จำนวนเท่าไหร่ ถ้า หกสิบสอง ปีก็จะประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่ได้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆ หกสิบเจ็ด ปี เพื่อนๆจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามี ในกรณีสามียังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ถ้าสามีเสียชีวิตแล้ว เพื่อนๆสามารถทำเรื่องตรงนี้ได้ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสามีที่ได้เงิน เอส เอส เอ ตรงนี้ค่ะ และเพื่อนก็จะได้ไปตรงนี้จนวันตายค่ะ เพราะฉะนั้นแอนจึงแนะนำเพื่อนๆว่าให้ให้ทำเรื่องนี้ให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่จะจะช้าเกินไป แต่มันก็มีอีกหลายกรณีเหมือนกันค่ะ เมื่อพี่อายุครบเกณฑ์ พี่ก็สามารถรับเงินตรงนี้ได้ค่ะ ถ้าพี่แต่งงาน หนึ่งปีค่ะ ประมาณหนึ่งปีค่ะ เพราะไปดูเคสที่เขาทำอนุมัติอยู่ที่เก้าเดือนที่ที่เราค้นกันนะคะ ประมาณเก้าเดือนแต่เราเอาให้กันเหนียวคือสักปีหนึ่งค่ะ พี่ทำเรื่องตรงนี้ ทำเรื่องขอรับเงิน เอส เอส เอ ตรงนี้ค่ะ ถ้ายังไงให้พี่ๆเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ เอส เอส เอ นะคะ เข้าไปอ่านให้ละเอียดเข้าไปแปลตรงนี้ค่ะ แอนเป็นเพียง guideline เท่านั้นนะคะ แอนไม่ใช่ทนายและแอนไม่ใช่ทนายแอนเป็นแค่เพื่อน เป็นแค่น้องสาวที่แนะนำพี่ๆเพื่อนๆว่าจะต้องทำยังไงกับเงินตรงนี้ เวลาเราแก่เราต้องใช้เงินค่ะ เรากลับมาอยู่บ้านเรา เงิน สองสามพัน อ่า ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้ ถ้าอยู่เมืองไทยเราใช้ชีวิตสบายๆค่ะ ข้างนอกเสียงดังนิดนึงค่ะ แอนเลยย้ายมา คุยกับเพื่อนๆในครัวนะคะ ก็ ในกรณีที่สามีของพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ย้ายมาใช้ชีวิตที่เมืองไทย ขายบ้าน ขายทรัพย์สิน ขายคอนโด ขายที่ดิน คือขายทุกสิ่งอย่างหมดเกลี้ยง คือสามีของพี่ๆเพื่อนๆจะมาใช้ชีวิตที่นี่แล้ว คือไม่คิดจะกลับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว ก็คือมาใช้ชีวิตบั้นปลายกับพี่ กะจะตายที่เมืองไทยเลย แล้วเงิน เอส เอส เอ ตรงนี้ พี่จะได้ไหมคะคุณแอน พี่จะต้องทำยังไงคะ แฟนพี่ให้พี่ติดต่อทนายค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เรามาคุยกันนะคะว่า ตรงนี้พี่จะทำยังไง ก็คือพี่คุยกับสามีพี่ก่อนค่ะว่าที่ให้ติดต่อทนายเนี่ย ติดต่อทนายเรื่องอะไร คุณทำพินัยกรรมให้ฉันเหรอ หรืออะไรยังไงค่ะ แต่แอนเจอเคสเคสหนึ่งนะคะ คือ จะเรียกว่าแฟนหรือสามีก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ว่าใช้ชีวิตกินอยู่ด้วยกันดูแลเขาจนวันสุดท้ายของชีวิต คุณผู้ชายชาวอเมริกันเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งค่ะ และคุณผู้หญิงก็อยู่ดูแล อ่า เพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยเคยบาดเจ็บจากผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่เขาจดทะเบียนสมรสด้วย แล้วเขาก็นอกใจกันเขาก็เคยเลยทำให้เขาเข็ดที่ไม่จดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงไทยท่านนี้ แล้วพอวันหนึ่งคุณผู้ชายชาวอเมริกันเนี่ยเสียชีวิตลง แล้วได้เขียนพินัยกรรมไว้ให้กับคุณผู้หญิงชาวไทยคนนี้ค่ะ และพี่พี่พี่เนี่ยเขาเป็นพี่เอแล้วกันค่ะ และพี่เอก็ได้รับพินัยกรรมระบุว่าได้รับเงินหุ้น หุ้นของคุณสามี คุณแฟนคุณผู้ชายเนี่ยค่ะ เป็นจำนวนจำนวนหนึ่ง ให้ติดต่อทนายที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พี่เขาก็ ติดต่อที่ทนายเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า พี่เขาต้องทำเรื่องอ่าเก็บกับการเสียภาษี อะไรเนี่ยค่ะ คนต่างชาติผู้หญิงที่อยู่ต่างชาติ หรือคนต่างด้าวที่ไม่ใช่คนอเมริกา จะต้องเสียภาษีเหมือนกันนะคะ ถ้ามีอ่า ตรงนี้คือคือคือพี่เขาต้องทำเรื่องเกี่ยวกับ ITIN number ให้เพื่อนๆเข้าไปดูในเรื่อง ITIN number นะคะ ITIN number แอนทำเรื่องมาให้แล้ว เพื่อนก็ต้องติดต่อกับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เพื่อให้ได้อ่าเลขผู้เสียภาษีตรงนี้ค่ะ แต่ผู้เสียภาษีไม่ใช่ เอส เอ number แต่เป็นคนต่างด้าว คนต่างด้าวหรือคู่สมรสที่อยู่เมืองไทย จะต้อง apply ภาษี ก็ต้องจ่ายเรื่องภาษีช่วยสามีค่ะ อย่างแอนแอนมี ITIN number แอนอยู่เมืองไทยก็มี ITIN number ก็ทำเรื่องแล้ว เพื่อที่ได้เสียภาษีหรืออะไรที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็คือเพื่อนๆต้องทำ ITIN number ด้วยนะคะ โอเค เรายังพูดกันไม่จบเลย อันนี้พูดในเคสที่ว่าสามีทิ้งมรดกไว้ให้ แต่ว่าไม่ได้เป็นสามีเป็นอ่าเป็น เป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือน girlfriend เป็นเหมือนภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเขาก็ทำพินัยกรรมให้ อันนี้ก็ทำเรื่องไปตรงนี้ก็ได้ได้คนนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็รอรอขั้นตอนของ ITIN number อยู่ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่ารอเวลา ส่วนในกรณีที่ว่าถ้าสามีจดทะเบียนสมรสกันแล้ว พี่ๆก็ดูด้วยว่าพี่ได้ทำเรื่อง ITIN number กับแฟนไหมเรื่องเสียภาษีด้วยกันไหมแฟนเขา apply ให้พี่ไหม อันนี้มันก็มีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ว่าถ้าพี่เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ถึงเวลาที่สามีเสียชีวิตแล้ว พี่จะทำยังไงคะคุณแอน แอนแนะนำเลยนะคะ ให้พี่ทำเรื่อง ให้พี่ทำเรื่องวีซ่าแม่ม่ายค่ะ อันนี้เองก็ทำเรื่องวีซ่าแม่ม่ายมีมีคลิปนะคะ เพื่อนๆไปเปิดดูเหมือนกันค่ะทำเรื่องแม่ม่ายแม่ม่ายพ่อม่ายที่ต้อง apply เมื่อเป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายที่สมรสกับ อเมริกัน ให้ทำเรื่อง ขอวีซ่านี้ภายในสองปี มีอายุนะคะ ภายในสองปีเท่านั้น ถ้าสองปีหนึ่งเดือนสองปีหนึ่งวันก็คือจบแล้วค่ะไม่ได้แล้วค่ะ พอทำเรื่องสองปีเรียบร้อยแล้ว ให้ย้ายไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไปทำงานค่ะ ไปทำงานไปเสียภาษีค่ะปกติ เอส เอ็น number อะไรปกติค่ะ ไปทำงาน พอเมื่อคุณอายุครบ วัยเกษียณแล้ว หกสิบสอง ปี หกสิบห้า ปี หกสิบเจ็ด ปี ให้ apply ให้ขอเงินตรงนี้ค่ะ ถ้าถ้าเพื่อนสามารถพอถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่า เงินของสามีหรือเงินของคุณที่จ่ายกับ เอส เอส เอ็น เนี่ย เอส เอส เอ เนี่ย ใครเยอะกว่ากัน สามารถเลือกได้ค่ะ แต่โดยมากเราเราคงได้น้อยกว่าค่ะ เพราะเราไปทำไม่กี่ปี ในขณะที่สามีทำมาช่วยชีวิตของเขา ก็เลือกเอาว่าเงินจำนวนไหนที่มากกว่ากัน แล้วเอาตรงนั้นค่ะ เอาจำนวนนั้น ก็ ระหว่างที่อยู่อเมริกาให้ทำเรื่องเป็น citizen citizen นะคะ พอถึงเวลาเกษียณแล้ว หรือเมื่อได้เป็น citizen แล้ว อยากกลับมาอยู่เมืองไทยก็กลับมาค่ะ และพอถึงอายุก็ได้รับเงินบำนาญเข้าบัญชีทุกๆเดือน ทุกๆเดือนจนวันตายค่ะ ความมั่นคงในชีวิตของภรรยาชาวอเมริกันของคู่สมรสชาวอเมริกันสำคัญตรงนี้ค่ะ เขาจะจากเราไปแล้ว แต่รัฐบาลอเมริกันยังเลี้ยงดูเราจนวันสุดท้ายในฐานะคู่สมรสของ ผู้บุคอเมริกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามีของเพื่อนๆของพี่ๆต้องเป็นบุคคลที่เสียภาษีนะคะ ถ้าเขาไม่เสียภาษีถ้าเขาเอ่อ ตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้ค่ะ ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้อง คุยกันเรื่องสามเอ่อกับสามีเรื่องเงินเรื่องอะไรหลังจากที่เขาเสียชีวิตเรื่องเงินบำนาญเงินอะไรก็ต้องคุยกันค่ะ สามีภรรยากันเป็นบุคคลคนเดียวกันแล้ว รักกันก็ต้องอยู่ดูแลกันจนวันสุดท้ายของชีวิตของกันและกัน ยังไงวันนี้เองก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คุยกันค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอนอาจให้ข้อมูลถูกหรือผิดอะไรไม่อะไรยังไง เพื่อนๆมีอะไรแย้งได้ขัดแย้งได้ตรงนี้คุยกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆ หรือเพื่อนๆหลายๆคนที่เขากำลังหาข้อมูลตรงนี้อยู่ จะได้ช่วยกันค่ะ และถ้ายังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ หรือชอบแอนนะคะ หรือข้อเนื้อข้อมูลเนื้อหาต่างๆอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆโดนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ส่งต่อคลิปดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆที่เขายังไม่รู้ให้สาวๆหลายๆคนได้รู้ค่ะว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆจะพึงได้รับอะไรสำหรับวันนี้แอนขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ